สวัสดีครับ อยู่กับผมนายทันซ่า แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Darksider สอง กันอีกแล้ว แหมหายกันเป็นห่างหายหน้ากันเป็นนานเลยสำหรับเกมนี้ เราก็จะกลับมาใช้ความอดทนในการสู้บอสกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เย่ เย่ลืม control ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่คิวจะกด E นึกว่าเปิดประตู โอเค แล้วเราก็จะเจอกับบอสตัวนี้ Troll of the King King แห่งความเกรียน เอ้ยไม่ใช่นั่นมัน Troll โอ้ ตัวนี้ อืม ฟันแม่ง ตาย ตายไปแล้วมึง อุ้ยอุ้ย ครึ่งหลอด ฮะ หลบได้ อย่าทิ้งระยะห่างมันนิดนึง นี่ไอ้หนอนชาเขียว ลงมา เอาเฮ้ย <laughs> ทะลุ ทะลุเสาเลย หลบได้ หลบได้ หลบได้นะจ๊ะ เออ ตายไปได้แล้ว โอ้ โอเค นี่ หลบได้ หลบได้ โอเค แม่งเจออีหุ่นกระป๋องนี่แล้ว รวมร่างกัน มึงเอาเศษไม้มา เศษไม้เศษหินมาแปะแปะ อืม จะขึ้นทำแปะอะไร เอาเศษไม้เศษหินมาแปะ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  ก็ นะ เป็นเกิดเป็นตัว Gnashor ขึ้นมา โอ้ย อุ้ย เฮ้ย มันโดนวะ นี่นะ นี่ฟัน damage ทีละสี่ร้อยจริงเหรอวะเนี่ย ดึงขึ้นแล้วก็ฟันต่อ อ่า ฟันแม่งต่อไป เอ้ย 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 เฮ้ย ทำไมยังหลบไม่พ้นวะเนี่ย เฮ้ย ฟันใส่หน้ากูอีก โอ้ กดยากดยา มันหายไปไหนวะเนี่ย เอ้ย อื้อหืออ๋อ รู้ละ จำตรงนี้ได้ละ โอเค นี่ใช้วิธีการหลบอย่างนี้ครับ วิ่ง วิ่งแล้วก็หลบแบบดิจิตอล เฮ้อ หลบได้เว้ย อ่า มันรวมร่างอีกแล้ว รวมร่างอีกแล้ว เฮ้ย หลบได้ เฉียดฉิวเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย ชิเป๋ง โห มี มีดึงอย่างนี้ด้วย จะตายไหมเนี่ย โอ้ยตายคน ไม่น่าใช้ Reaper Form เร็วเลย โอ้ฟันแม่ง ฟันแม่ง นี่หลบต้องพอเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นเสาอย่างเงี้ยเนาะ นี่หลบได้หลบได้หลบได้ โอ้ยใช้สมาธิใช้สมาธิ อื้อหือ อย่าทำให้กูตกใจสิเว้ย โอเคมันกลับขึ้นมาอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีท่าโกงแบบแปลกๆขึ้นมาอีก เฮ้ย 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 ฟันแม่ง ฟันแม่ง แล้วก็ยังฟันต่อไป เฮ้ย จะตายด้วย ถ้าตายนี่โคตรเสียดายอ่ะ อู้ teleport slash ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ด้วยเวย ก็ไม่ บอกกันตั้งแต่แรก teleport slash โอเค มึงตาย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อืม ยังจะรวมเป็นอะไรอีก อ๋อ โอเค มึงตายได้แล้วล่ะ ฮึเจอเคียวพิฆาตเข้าไป ตายยาว ฮ่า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 ในสุดเราฆ่าบอสตัวนี้ได้นะ เฮ้ยรู้สึกสบายใจ พูดจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะเข้ามาถ่ายนี่ตายเป็นเบื่อ โอเค แล้วเราก็ได้ของรางวัลที่เราชนะมาได้อะ นี่คืออะไร เดี๋ยวก่อน อ่า เอาล็อกกล้องออก บูได้อะไรมาเนี่ยเต็มเลย โอเค action กด E เปิด อ่า อ่า เยี่ยม เยี่ยม ฮ่าฮ่า โอเค แล้ว ไปไหนต่อ ดูจากที่นกบอก เราน่าจะขึ้นข้างบนกันเนาะ คิดว่านะ โอเค เอ่อ อืม ขึ้นข้างบนกันดีกว่า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันมันมันเป็นยังไงเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าในเรื่องต่อไปจะไปเจออะไร แต่ว่าแค่รู้ว่าตอนนี้แม่งเหนื่อยมาก เออ เราต้องไปทางไหนอะ เราเราบูทเสร็จแล้วนี่ อ๋อ เราคงลองเดินกลับไปดูมั้ง เอ่อ ให้มาทางนี้เหรอ โอเค save save แล้วยังไงอะ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ลองกด O ดูดิ ดู ดูแผนที่ ต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ โอเค คิดดูแล้วน่าจะใช่เนาะ เอ้า โอเค ตอนนี้ประตูตรงนี้ก็เปิดแล้ว อืม มีวิธีปีนให้มันเร็วกว่านี้ไหมเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร โอเค แม่ง แม่งพี่เดชนี่แบบสไปเดอร์แมนมาเองนะ ไม่เป็นสไปเดอร์แมนอะ โอเค เปิด อ้าว หรือว่าเราเคยมาแล้ว เราน่าจะเคยมาแล้ว ตรงนี้ทางมันคุ้นๆ เราต้องทำอะไรอย่างวะเนี่ย ไม่มี quest ให้กูดูด้วยเนี่ยเดโอเค โอเค นึกอะไรไม่ออกเดี๋ยวก็ลองเลื่อนดูก็ได้ หมุน หมุน เราคงไปงมโคงกันอีกสักพักนึงนะ โอเค โอเค เดินขึ้นมาตรงนี้กันดีกว่า อ่า เหมือนเราจะขึ้นมาถูกทางนะเนี่ย <laughs> เดินมั่ว เฮ้ย ซ้ายขวามีอะไรเปล่าวะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เล็ง ดึงไม่ได้ด้วย คืออะไรวะเนี่ย โอเค โอเค นะ แล้วเรากลับไปหา Primary Quest ของเรา จดสีเหลืองๆนั้น เราก็คงไปบอกว่าเราเก็บ Gnashor ได้แล้วนะ แค่นี้เรื่องจิ๊บๆ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน ฟันในพวกกระดูกตรงนี้มีลุ้นจะได้ตังค์นะเนี่ย อ่า นี่ไม่ได้ตังค์ได้คุ้มกว่าตังค์ได้ยา Book of Dead Page ให้ collect สิบ page ตอนนี้เราได้เท่าไหร่ได้เจ็ด โอเค จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่แบบ อืม ที่ก็เป็นค่อนข้าง Open World นะ แต่ว่าเราเล่นซะเนื้อเรื่องจ๋าเลย แต่ก็ดีครับ จะได้จบเร็วๆ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ผมเพิ่งเล่นมาถึง Act สองอะ แต่เกมมันมีสี่ Act อะ เล่นปาไปสิบแปด สิบเก้า จะยี่สิบ part อยู่แล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว โอเค ขึ้นมา ขึ้นไป อืม ไม่เลว ก็ใช้ได้นะ เกมนี้สุดยอด ง่าย เป็นเกมที่ก็ด้านกราฟิกก็ทำดูดีนะ อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้หมดทุกอย่าง เรากลับมาที่ Eternal Throne นะ ก็มีสภาพอลังการเรืออะไรพวกนี้ โอ้ ถ้ามีไว้ที่บ้านสักลำก็ดี จะแบบนั่งเล่นแถวแม่น้ำเจ้าพระยานะ <laughs> เคยรับรองนะทุกคนอึ้ง ได้มานั่งเล่น นั่งเรือเล่น เรืออะไร เรือ Eternal Throne คือเรือผีสิงชัดๆ เออ แล้วเรา เออ เว้นพอแล้ว โอเค คุย
I was so hoping.
คุยกับคนนี้ I so hoping you นะ ฉันก็ไม่ได้ ฉันไม่หวังว่านายจะกลับมาแล้วเนี่ย เอ่อ what
What of the arena's champion, then?
และ Arena Champion เป็นยังไง บ้าง
He won't be entertaining you any longer.
He what เอ่อ พวกเขาจะไม่
No. Impossible.
จัดการนาย จะ ไม่มา
I believe your king will see me now.
รบกวนนายอีกแล้วนะ I believe you king ฉันหวังว่า
I
King ของ นายจะ
cannot deny you.
คุยกับฉันได้นะ โอเค ไม่ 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 ไม่ปฏิเสธ โอเค ไป แล้วก็ นั่นนะ โอเค แล้วเราก็มาเจอกับ King King อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค ตะกี้รู้สึกเหมือนจะหลับอยู่นะ <laughs> ตื่นแล้ว
You stink of the living, horseman, of souls long overdue.
ตื่นแล้ว You sting the living horseman of soul overdue
You are not welcome here.
นายมัน ก็เป็นส่วนที่มีชีวิตอยู่นะ Horseman แต่นาย
Pity.
พวกมีชีวิต อยู่ แต่นายไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่เพราะ
I'm starting to enjoy the atmosphere. Then you have not been here long.
นั้นนายก็ไม่ควรจะอยู่ที่นี่นาน นะ
Billions of souls crowd my kingdom.
Billion of soul crown my kingdom
All of humanity wailing for vengeance.
You โอเค
But
เขาก็พยายามจะไล่เรา
I see you are already familiar with such music.
ไปนะ ไม่อยากให้เราอยู่นะ อืม
What would you have of me, horseman?
นายอยากนายอยากจะรู้เรื่อง อะไรล่ะ Horseman
Show me the way to the Well of Souls.
โชบอกทางไปที่เวลโซ เดี๋ยวนี้เลย
And what do you seek there?
นายต้องการอะไรจากที่ นั่นอะพลัง
Power over life and death?
แห่งการมีชีวิตหรือพลังแห่งการตายเห รอ
Or do you hope for absolution,
หรือว่านายอยากจะ
Kinslayer? I wondered where the souls of your brethren had gone,
พลังแห่ง เขาเรียกว่าอะไรวะ พลังแห่ง ความสมบูรณ์นั่นเหรอ
but they never passed through my realm.
อ่า
Your realm hardly needs more subjects. True. Yet I must face this rabble without the lords who serve me.
อืม อ่า
That's not my concern.
โอเคงั้นมันก็ ไม่เกี่ยวกับฉันนี่
Make it your concern.
งั้นทำให้มันเป็น ปัญหาของนายสิ
I will grant your request.
โอเค และฉันจะรับสิ่งที่นายต้องการ
Find my three dead lords and wake them from their slumber.
ตามหา เดดลอร์ดของฉันซะ แล้วก็ปลุกมันขึ้นมา โอเค
This will bend them to your will.
เออเราก็ต้องทำงานให้มันก่อนอีกแล้ว
Return the lords to me, that they might share my burden.
กูละเซ็งจริงๆ แค่มา แค่มาเจอมึงก็ลำบากลำบนจะตายห่าอยู่แล้วไอ้นี่กูต้องมาทำงานให้มึงด้วยเหรอเนี่ย Interdiction give the barrier power command อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค กลับไปทำ quest กันต่อ อ่า นานเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อ ต่อสักหน่อยแล้วกันเดินไปถึงแล้วเดี๋ยวก็ ไปจบ ก็คือจริงๆ part นี้ผมก็ตั้งใจจะมาแบบฆ่าบอสให้ดูอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ฆ่าได้จริงๆด้วย เหลือเลือดอยู่แค่เนี้ย น่า <laughs> รักมากเลยเลือด <laughs> อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเราก็ต้องออกจากเรือ Eternal Throne ไปตรงไหน ตามเสียงอีกาไว้ของอีกาจะบอกทุกอย่างกับเรา แล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยเดินเองก็ได้ ไม่เป็นไรผมมี จี พี เอส ครับ ดูด้านขวาล่างได้ฮะ action เปิดไปเออ ตรงนี้ไปไงวะ อ๋อ ปีนข้างขึ้นไป อ๋อ ลืม ลืมหมดละ โอเค พี่พี่เดชเราเป็นสไปเดอร์แมนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นี่ถ้าเอาเฮ้ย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 มาทำไมทางนี้เนี่ย โอ้ถ้าชักใหญ่ได้นี่เป็นแบบสไปเดอร์แมนเลยเนี่ย โอเค ลงมาตรงนี้ โอ้โอ้โหลดทางใหม่ อ่าฮะ เราก็ต้องมากันตรงนี้กันนะครับผม ก็อ่ะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค ก็ โอ้ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินไปถึงก่อนแล้วกัน เอ้าเฮ้ยทำไมเรดาร์มันอยู่ทางนู้นล่ะเฮ้ย เอ้า เอาเอาเอางงงงงงมะเงย โอเค เปิดประตูทางนี้กันก่อน เอ๊ะ ต้องไปกันตรงไหนแล้ววันนี้ จะกด O ดู map ครับ กด O ดู map เอ่มโอ้โหลิบลิบ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่ไม่ค่อยจะไกลเลยนะเนี่ย โอเค ไปทางไหนกันนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ใหม่อีกทีนี่ดู จี พี เอส กัน ถ้าฟึบนี่จะเข้าไกด์ arena มันไม่ได้จะไป arena ครับ แต่ตอนนี้เราอยู่เราอยู่แถวนี้ใช่ไหมนี่คือเรา อ๋อแต่เราก็ไม่ได้จะมาอยู่ตรงเรือนี้ ไม่จะโดดลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ยโดดอ้าวโดดไม่ได้ เออ โดดไม่ได้เว้ย โอเคโอเคเดี๋ยวลองไปก่อนก็ได้ โอเคครับคราวนี้เราจะ มั่วกันไปถึงขีดสุดเลยกัน อ่าถ้าถ้าไม่ใช่ก็ตัดออกครับถ้าใช่ก็ใช่ก็ถือว่าฟลุก <laughs> เดินต่อไป เราไม่ได้จะมาตรงนี้เราจะเดินลงไปอีก ใช่ปะเนี่ย ลองเดินลงไปดูซิว่าใช่ทางปะนี่เดินวนมากี่ชั้นแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่น เอส ซี พี อยู่เลยแต่ว่าคราวนี้ เอส ซี พี แบบ โอ พี ครับตัวมัน เกินความเข้าใจของทุกคน โอเคโหลดทางใหม่กันแล้วใช่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ยวี อืมถูกทางไหมเนี่ยรู้สึกมันจะไม่ถูก อ๋อนี่เป็นทางออกโอเคออกทางนี้โอเคเข้าใจละ โอเค นี่ คันโยก มีคันโยกก็ต้องโยกครับอ่าสับสวิตช์ อ่าประตูเปิด อ้าว ประตูเปิดแล้ว โอเคเปิดประตูออกไป โอเค ออกกันมาตรงนี้กันแล้วแล้วก็ไว้เดี๋ยวเออ save ไว้ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับอ่าถ้าอยากดู part หน้าก็กด Subscribe Like Share คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ที่วิทันซ่า Darksider สองกันนะครับผมสวัสดีครับ